สวัสดีค่ะ ป้อมนะคะจาก House of Car Phuket นะคะ วันนี้นะคะป้อมก็จะมาแนะนำรถเบื้องต้นนะคะของ Honda Jazz 1.5 Japan นะคะ ปี 2012 ค่ะ รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆนะคะ เรามาดูรอบๆบอดี้ของรถคันนี้กันก่อนนะคะ นี่คือส่วนหน้าของรถนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนด้านข้างของรถคันนี้นะคะ ดูปราดเปรียวมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวมากเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนของด้านหลังรถนะคะ จะมีที่ปัดน้ำฝนในส่วนของด้านหลังให้ด้วยนะคะ ในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถพับเบาะหลังได้ด้วยนะคะ เพิ่มพื้นที่ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ระบบ เกียร์นะคะ ก็จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ มี Paddle Shift ด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นมาตรวัดรอบนะคะ มาตรวัดน้ำมันนะคะ แสดงผลได้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็มี DVD นะคะ ที่ใส่ DVD นะคะ แล้วก็ บลูทูธนะคะ แล้วก็ช่องเสียบ USB ค่ะ ระบบแอร์นะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์ออโต้นะคะ นี่คือส่วนของปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ปุ่มปรับ กระจกด้านข้างนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ถือว่ากว้างขวางมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ เรามีแอร์แบ็กถึง 8 ใบเลยทีเดียวนะคะ สเปครุ่นนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นรุ่นที่จำกัดนะคะ Honda Jazz Japan นะคะ ถือว่ามีออปชั่นที่คุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามา ดูได้ที่ www.houseofcarphuket.com นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ